ประโยชน์ที่เขาได้แน่ๆนะคือเขาก็จะได้รู้ว่าไอ้นโยบายสาธารณะมันคืออะไรเราสามารถผลักดันนโยบายสาธารณะได้นะมันไม่ได้ยากอย่างที่คิด สวัสดีค่ะอาจารย์เล็กนะคะลัคนาเติมสิริกุลชัยค่ะอาจารย์เป็นวิทยากรหลักของหลักสูตรการผลักดันนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพค่ะ เราจะไปปรับเปลี่ยนสังคมและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ด้วยนโยบายสาธารณะอย่างเช่นห้ามสูบบุหรี่ในทีวีห้ามสูบบุหรี่ในโรงเรียนเพราะนโยบายสาธารณะจึงเป็นส่วนที่มีความสำคัญประเด็นก็คือว่าคนที่กำหนดนโยบายใครจะกำหนดนะว่าทุกจังหวัดควรจะมีสวนสาธารณะและคนเข้าไปออกกำลังกายได้โรงเรียนทุกแห่งต้องเป็นเขตปลอดบุหรี่เพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้ก็คือเป็นหลักสูตรที่เราจะต้องทำงานกับผู้กำหนดนโยบายให้เขาเห็นความสำคัญว่าเนี่ยหน้าที่ของคุณนะคุณควรจะออกนโยบายตั้งแต่ในระดับชาติอาจจะเป็นกฎหมายเป็นกฎระเบียบต่างๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็อาจจะเป็นเทศบัญญัติหรือระดับหน่วยงานเราเป็นเจ้าของบริษัทเรามีนโยบายว่าเราจะไม่รับคนที่สูบบุหรี่หรือกระทั่งระดับหมู่บ้านก็ได้ มีอย่างน้อย3ข้อค่ะอันแรกก็คือผู้ที่เข้ามาอบรมเนี่ยจะต้องเห็นความสำคัญของนโยบายสาธารณะว่ามันมีความสำคัญในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนโยบายสาธารณะมันสำคัญเพราะเป็นการปรับเชิงระบบเชิงโครงสร้างซึ่งจะมีความยั่งยืนถาวรในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอันที่สองเขาจะรู้ว่านโยบายสาธารณะมันมีอะไรบ้างนะเราเป็นคนตัวเล็กๆเราคิดว่าโอ้โหเรื่องนโยบายเรื่องกฎหมายมันหน้าที่สสนะมาเรียนแล้วเราจะเห็นว่าเฮ้ยเราทำได้นะเราสามารถผลักดันและเปลี่ยนแปลงเชิงระบบและโครงสร้างได้วัตถุประสงค์ข้อที่3เราจะมีเครื่องมือช่วยให้คนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยสามารถผลักดันให้เกิดนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพได้ ว่าจริงๆพอคนพูดถึงนโยบายสาธารณะก็แบบอุ้ยเรื่องใหญ่ทำยากค่ะเราก็เลยมีการคิดค้นเครื่องมือนะคะที่เรียกว่า9คำถามนะคะในการผลักดันนโยบายสาธารณะอันแรกค่ะ เราต้องถามตัวเองว่าวัตถุประสงค์ของการเคลื่อนนโยบายสาธารณะเนี่ยคืออะไรคำถามข้อที่2สำคัญมากใครคือผู้มีอำนาจในการตัดสินใจให้มีนโยบายสาธารณะคำถามข้อที่3เมื่อเรารู้แล้วว่าใครคือผู้มีอำนาจในการตัดสินใจมาวิเคราะห์ค่ะใครเป็น messenger คำถามที่4 message ล่ะ เราจะกำหนดสารในการสื่อกับผู้กำหนดนโยบายยังไง สารในการบอกกับคนที่ไม่เห็นด้วยอย่างไร เมื่อได้ message แล้วคำถามที่ 5 คือ จะสื่อสารอย่างไรคำถามข้อที่ 6 ก็คือเป็นการเช็คสต็อกเรามีอะไรอยู่ในมือจะมี checklist ให้เช็คนะคะคำถามข้อที่ 7 ค่ะ แล้วต้องทำอะไรเพิ่มบ้างคำถามข้อที่ 6 และ 7 จะช่วยเราในการกำหนดแผนนะคะ ไปสู่คำถามข้อที่ 8 ว่าเราจะทำแผนเพื่อผลักดันนโยบายเนี่ยอย่างไรบ้าง แล้วแผนอันนี้เนี่ย มีจุดเริ่มต้นยังไงให้รู้สึกว่ามันปังคนสนใจ คำถามที่ 9 เป็นคำถามเกี่ยวกับการประเมินผลเนาะซึ่งมี 2 ระดับคือการประเมินกระบวนการ และสุดท้ายเป็นการประเมินผลโดยรวมว่าเอ๊ะกฎหมายสามารถออกมาได้ไหมออกมาแล้วทำประโยชน์ให้กับสังคมตามที่เราตั้งเป้าหรือเปล่า อันนี้คือ 9 คำถามนะคะ ที่เราจะมีอยู่ในหลักสูตรนี้ค่ะ นี้นอกจากได้เรื่องความรู้ได้เทคนิคแล้วได้เพื่อน หลักสูตรของ ThaiHealth Academy เราไม่ใช่เป็นหลักสูตรแบบเน้นวิชาการจ๋าเนาะเราเน้นวิชาการประสานกับการปฏิบัติ เครือข่ายทุกเครือข่ายจะเอาประสบการณ์ที่ตัวเองผลักดันนโยบายเนี่ยมาแลกเปลี่ยน เพื่อนๆที่เข้ามาเรียนจะรู้ว่าอุ้ยทำไมเขาทำได้อุ้ยเทคนิคนี้น่าสนใจมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้จึงมีมากนะตั้งแต่แบบแนวคิดคืออะไร กลยุทธ์เครื่องมือนี้ทำอย่างไร แล้วได้เพื่อนได้เครือข่ายด้วย ก็อยากให้ ภาคีทุกท่านนะคะหรือว่าผู้ที่ทำงานด้านสร้างเสริมสุขภาพนะคะถึงจะไม่ใช่ภาคีของสสแต่ว่าอยากจะทำงานด้านผลักดันนโยบายสาธารณะนะคะเพื่อสุขภาพก็มาหลักสูตรนี้ได้นะคะเพราะว่าหลักสูตรนี้จะช่วยให้เราได้เครื่องมือนะคะ ที่ทรงพลังในการผลักดันนโยบายแล้วก็ได้เครือข่ายนะคะในการทำงานด้านนี้ด้วยค่ะ